เป๊ป กวาร์ดิโอลาชมไลป์ซิกเล่นเหนือกว่าแมนซิตี้ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายเลกแรกเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมานะครับแมนซิตี้บุกเสมอ RB ไลป์ซิกหนึ่งประตูต่อหนึ่งริยามาเรสเนี่ยทำประตูให้เรือใบสีฟ้าออกนำก่อนนะครับในนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด ก่อนที่ทางด้านยอสโก้เนี่ย จะมาโขกลูกเตะมุมตีเสมอให้ในนาทีที่ เจ็ดสิบ ครับ หลังจากนั้นครับทั้งสองทีมก็ทำอะไรกันไม่ค่อยได้ครับทำให้จบเกมเนี่ยเสมอไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะ ก็เกมนี้ต้องลุ้นกันถึงเกมที่สองเลยนะครับเกมที่สองจะกลับไปเล่นในบ้านของแมนซิตี้ครับที่เอติฮัดสเตเดียมเมื่อคืนนี้ที่น่าสนใจเลยนะครับคือเป๊ปไม่มีการเปลี่ยนตัวเลยแม้แต่คนเดียวครับโควต้าห้าคนยังอยู่ครบมือนะครับ ขณะที่ฝั่งตรงข้ามอย่างไลป์ซิกเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วมากถึงห้าคนนะครับก็ครบโควต้าเลยนะครับ หลังจบเกมเป๊ปให้สัมภาษณ์ว่าเกมนี้ไลป์ซิกเป็นฝ่ายที่ทำได้ดีกว่าเพราะนักเตะมีความเร็วใช้แนวรุกทั้งหกคนพวกเขามีพัฒนามากขึ้นและ pressing กันมากขึ้นจนทำให้เราเนี่ยเจอปัญหาในเรื่องของเกมรับมากกว่าเดิมนะครับ ก็ต้องยอมรับเลยนะผมว่าเกมเมื่อคืนนี้ครึ่งหลังของไลป์ซิกเนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆครับมีโอกาสทำเกมมากกว่าเดิมครับมีก็มีโอกาสที่จะ ตีเสมอ เร็วด้วยนะครับแต่ก็ยังไม่ดีพอนะผมต้องชมเกมรับของซิตี้ด้วยครับ เป๊ปก็ยืนยันว่าเกมเมื่อคืนนี้เขามีความสุขตลอดทั้งเกมนะไม่ใช่เฉพาะครึ่งแรกที่ลูกทีมทำผลงานได้ดีกว่านะครับ Champions League ไม่ใช่เกมกระชับมิตรมันเป็นรายการใหญ่ที่ทีมใหญ่ๆหลายทีมตกรอบแบ่งกลุ่มดังนั้นทุกเกมจึงเป็นเกมยากหากใครคาดหวังให้เรามาที่นี่และชนะสี่ประตูต่อศูนย์เราต้องขอโทษที่ทำแบบนั้นไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเป๊ปนะครับ พร้อมกันนี้ครับเป๊ปเปิดเผยถึงสาเหตุที่ไม่ใช้โควต้าในการเปลี่ยนตัวด้วยนะครับ ผมพอใจกับสิ่งที่ได้เห็นจากลูกทีมผมคิดถึงฟิลโฟเดนที่มีทักษะ เหมาะสมในการลงไปเล่นในเกมนี้ โดยเฉพาะลูกตีเสมอของไลป์ซิกครับแต่ทันใดนั้นเราก็กลับมาเป็นฝ่ายครองบอลได้อีกครั้งผมจึงตัดสินใจว่า จะใช้งานนักเตะที่อยู่ในสนามต่อไปนะครับที่เบร์นาโดซิลวาก็มีความสำคัญในการคุมเกมแดนกลางอย่างมากนะครับอันนี้ก็เป็น มาตอบข้อสงสัยนะครับผมว่าทำไมเป๊ปถึงไม่เปลี่ยนตัวเลยแม้แต่คนเดียวนะครับ จริงๆเนี่ยผมก็อยากให้เป๊ปเปลี่ยนนะครับอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับไม่ใช่แบบดื้อครับที่จะใช้แบบเดิมๆนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันผมประเด็นเมื่อคืนนี้นะครับเบนจามินนะครับผมก็เป็นฟูลแบ็กของไลป์ซิกนะครับเหมือนจะใช้มือป้องกันลูกโหม่งของโรดี้ในช่วงของโทษเจ็บและทีมเรือใบสีฟ้าคนได้จุดโทษแต่ว่าเป๊ปก็ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับ เป๊ปบอกว่าผมไม่เห็นจังหวะดังกล่าวแต่อย่างไรก็ตามผมรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในสถานการณ์เหล่านี้อย่างไรก็ตามผลการแข่งขันก็ออกมาเป็นเรื่องที่ดีและเกมนี้เป็นเกมและเกมนี้นะครับจะไปตัดสินกันที่แมนซิตี้ ที่เอติฮัดสเตเดียม ซึ่งไม่ว่าเกม ตรงนี้จะออกมาเป็นยังไงแต่ว่าเกมต่อไปในบ้านพวกเขาจะทำผลงานให้ดีกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถเม้นใต้คอมเมนต์ได้เลยครับส่วนผมผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะผมทุกคนสามารถเม้นติชมก็ได้นะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ